อือหือ
อืม โอ้ย
เอา
อ้าว
<laughs> เป็นหยัง
ดินมันลม
หืม
อาการเป็นไงวะ
อืม ดังคือบ่รับรสวะลิ้นคือบ่ได้กินวะ
นั่นไงไปดมกลิ่นอะไรมาโควิด
ดังจมูกไม่รับรส
อ้าวเหรอเป็นหวัดสิไม่ไม่เป็นโควิดหรอก
แต่ลิ้นไม่ได้กินอ่ะ
ไอ้ยลิ้นไม่ได้ลดดิ
อ้าวเหรอโอ้หลังจากที่หายโตไปนั่นอ้าวสวัสดีครับผมเฮียตั้มหำต่งครับผม
สวัสดีครับผมบุญเติมหลอยซี่ครับ
สวัสดีครับผมมาช็อกโกแลตครับ
หลังจากที่ห่างหายเป็นโดนกะเกือบสองอาทิตย์เนาะหลายคนว่าผมติดโควิด
หายไป หายไปไหนมา
ฮะ
อ่าบอกเขาหายไปไหนมา
ติด
อ๋อติดติดหิงอืม
ไม่ได้ติดโควิดเนาะครับติดหืม
หืม
พอดีกะล่าล่างานจากศูนย์บัญชาการศูนย์ฟื้นฟูผู้ติดหีกะ ไปติดหีอยู่หุ่นนะเออตามมัน
อ่าเออ
สวัสดีเพิ่นไป
สวัสดีครับ
ครับผมมื้อนี้กะไม่ได้หยังมากินนี่ว่า
ตำ ตำปูม้า
ตำเมี่ยง
ปูหน้าวะฮึ
ปูนา
อืม
เอาปูนา
กำมันคือไงเด้
ปูนาน้ำเค็มใช่ไหม
อืม
อ๋อนาเกลือ
หน้าเกลือ
อ้าวพี่น้องบ่บอกหลายยายห่างห่างหายไปโดนบ่ได้ไปใส่เนาะครับบ่ได้ลง YouTube ว่าแม่นว่าว่าสิยึดช่องไปแล้วมื้อนี้ก็มีเขาเอิ้นว่าปูหยังก่อปูอลาสก้าบ่
อลาสก้า
ฮะ
ปู ปูม้า
ปูมาปูมา ปูมาเอามาจากสาพญาออดอีกแล้ว
อืม
อือหือ
อืม
อือหือ อืม ฝีมือบนโตมพี่น้อง ปูมา
อืม
แซ่บๆ เดี๋ยวเอาไว้นี่เดี๋ยวกามนี่
อืม
กินทีหลังอืมสุดยอดพี่น้อง กินน้ำกันนะครับ อืม
อร่อยแท้
แซ่บบ่บ้า
แต่แบบ
อือหือ อืม อือหือ สุดยอดพี่น้อง อือหือ อืม อือหือ
อืม
อืม
แซ่บแซ่บครับ
อือหือ เผ็ดแห้งพี่น้อง
อืม
มันเติมตำแซ่บนะแต่มันเผ็ด
มันเผ็ดไปหน่อยฮะ
อืม
นี่แหละเขากำลังฮิตกันเฮีย
นะพี่น้อง อือหือ เป็นไงบ้าง
แซ่บครับ อืม
อืม
ตั้งแต่เฮียไม่อยู่นะไอ้วากินเผ็ดกินเผ็ดเก่งขึ้นเยอะเลย
นะบอกกับบุญเติมกินแต่เผ็ดๆ
อืม
นายคนก็ว่าผมตายแล้วบ่ว่าซั่นโอ้ย
บอกไม่ตายอ่ะ
เว้าบาปผมเนาะ ผมบ่ทันได้ตายเด้อพี่น้อง ผมเห็น หืมดีกว่าทิมเบิก ตอนนี้รักษาหายแล้วพี่น้อง พอดีมีธุระต่างจังหวัดเนาะครับมีธุระต่างจังหวัดครับ ไปไสบ่ได้ก็กลับมาก็ไปธุระจังหวัดกลับมาก็ถือกักโตเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง อือหือ
อืม อืม
อือหือ
โอ้ย
เอา
อ้าว
<laughs> เป็นหยัง
ดินมันลม
หืม
อาการเป็นไงวะ
ดินลม
ครับ
เห็นแต่รถติดลมเนาะคนติดลมก็มีอ่ะ
ดีมันยุบสุดตัวลง
นี่
อือหือ
อืม
มันเอามาเฮ็ดหยังได้อีกวะปูม้า มันจะ
เอาไปนึ่งต้ม
นอกจากเอามาตำ
อืม
ย่าง
ปูดองใช่ไหม
ปูดองเหรอ ดองผมไม่เคยเห็นนะปูม้าดอง ไอ้ยไม่ใช่ปูไข่ดอง
นะ อืมปูไข่ดอง
อืม
เผ็ดพี่น้อง
อืม
อือหือ บุญเติมสิบนิ้วมาทำเผ็ดจริงๆ
อืม
อืม อือหือ อืม อืม กระเทียมพี่น้อง ฮะ โอ้ เผ็ดพี่น้อง อือหือ อืมกระเทียม อืม อือหือ ผู้ใหญ่ โอโมว่ะ มัว
อืม
ไปใส่มาวะ ฮะ ไปใส่มา
ไม่ใส่เบ็ด
หืมมามาใส่เบ็ดอีกแล้วได้ยักเทือบ่เยอะ เนาะ
ได้อยู่
เอาไป
สวัสดีครับผมโมโมครับ
มาย่ำนี่กับตอนเบิดแล้วย่ำนั่น ขออนุญาตกินน้ำนะพี่น้อง ยับเข้ามายับเข้ามา ไอ้ให้กำลังใจไอ้เพชร
อืม นี่จังถนัด
เขากะ เขากะกำลังสิได้เกี่ยว
โอ้เผ็ด
พี่น้องเอ้ย
โมสู้
เป็นไง
อืม
ครับ
จับครับ
อีก กำลังแซ่บ ย้ำบอกกัน มันเผ็ด ขอโทษเด้อ หลบไอ้ก่อน อื้อหือ มันเติมก็เผ็ด เผ็ดพี่น้อง อือหือ อือหือ เจ้าดีขึ้นมาเถอะว่า อือหือ อืม โอ้ย กินให้อิ่มเด้อพี่ลิน
ครับ
น้ำมาอ่ะ อืมขอโทษด้วยครับเผ็ดแห้ง เป็นหยังเดี๋ยว เป็นหยัง
เผ็ดครับ
เผ็ด ไปเห็นหยังคือเผ็ด
กินปู
เนี่ยเผ็ดแห้งปานไหน
แห้งที่สุด
คันกินน้ำมันสิเผ็ดบ่
บ่เผ็ด
<laughs> เผ็ดแห้งไป
แห้งเหรอ
กินซะค่ะ อืมเนาะ พอได้หยอกพี่น้อง อ่ะมื้อนี้ก็พอไปส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องหลังจากที่ห่างหายไปนานก็บ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องติดธุระแล้วก็กักโตพี่น้องอ่ะมื้อนี้ก็ พอไว้ส่ำนี้ก่อนการกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพผมทีมงานร้อยสี่ก็ขอโทษขออภัยนะครับขอบคุณทุกคนที่ให้การติดตามเนาะครับกสิมาสร้าง อืมขอโทษนะครับ สิมาสร้างสีสันข้างความบันเทิงข้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะ ให้พี่น้อง ในเบิ่งอีกเนาะครับตอนนี้อาจารย์ออดกะออกจากโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกะไปอยู่ขอนแก่นเนาะ
ครับ
ไปพักฟื้น อยู่จิตเวชบ่
อืม
ไปพักฟื้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคน
สวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้สุขทุกคนนะครับบ่ว่าจะเป็นวิกฤตโควิดแล้วก็
น้ำท่วม
เป็นน้ำท่วมเนาะครับพี่น้องซอยซอยเอ้ยซอยเหลือสิ่งใดๆก็สิซอยเนาะครับขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งนะครับ